สรุปดราม่า คลับเฮาส์ toxic ด่าคนอีสานแรง หนุ่มกรรชัยไม่ทน ท้าออกรายการ กลายเป็นดราม่าระอุโซเชียล เมื่อคืนวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีคนกลุ่มหนึ่งตั้งห้องในคลับเฮาส์เพื่อพูดถึงการเหยียดหยามคนอีสานโดยเฉพาะ ใช้ชื่อห้องที่แตกต่างกันไป เช่น อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดก คนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง อีสานตื่นยังไอ้ขี้ข้าพูดเหยียดแรงจนมีคนทนไม่ไหว อัดคลิปเสียงออกมาเผยแพร่บนโลกโซเชียลมากมายโดยประเด็นที่แก๊งคลับเฮาส์พูดนั้นมีทั้งการเหยียดคนอีสานทั้งหมดและเจาะจงตัวบุคคล เพราะแก๊งคลับเฮาส์เหล่านี้มีความคิดที่ว่าการด่าคนอีสานเป็นประเพณีและวัฒนธรรม คนอีสานเกิดมาต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติโดยเริ่มจากการเหยียดคนอีสานว่าคนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกไปมีสามีฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปเกาะคนอื่นกิน คนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี คนอีสานใจแตก มีลูกก่อนวัยอันควร และบางครั้งก็หาพ่อไม่ได้ เพราะคนอีสานเป็นคนร่านโดยยังได้พูดอีกว่าคนอีสานเกือบทั้งหมดชอบกินสุนัข คนภาคอื่นมีวิวัฒนาการมาจากลิง แต่คนอีสานวิวัฒนาการเกิดจากวิลอซิแรปเตอร์ ไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดหนึ่ง ทำให้คนอีสานกินสุนัขด้วย รวมทั้งเหยียดหน้าตาสีผิวของคนอีสานว่าผิวคล้ำ ดำแดด เพราะแบกปูนแล้วย้อมผมสีทองครึ่งหนึ่ง ผมสีดำครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่เจอคนอีสานก็ทำให้ตนไม่อยากเข้า เค เอฟ ซี อีกต่อไป กินโสโครก กินมุมมาม เท่านั้นยังไม่พอ ยังลามปามไปถึงลิซ่าแบล็คพิงค์ โดยใส่ร้ายว่าลิซ่าทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักร้อง เนรคุณแผ่นดิน ลืมกำพืชตัวเองถ้าอีสานดีจริง ลิซ่าก็คงกลับมาอยู่แล้ว อีกทั้งยังมีการพูดเหยียดศิลปินเกาหลี เหยียด แอล จี บี ที คิว พร้อมทั้งพูดอีกว่ารายการของหนุ่มกรรชัยเป็นรายการคนจน แถมท้าว่าต่อให้ตนไปออกโหนกระแสก็จะไม่มีวันขอโทษคนอีสานโดยดราม่าขยายเป็นวงกว้าง ชาวเน็ตคนดังพากันวิจารณ์สนั่นโซเชียล จนพาให้ แฮชแท็ก คลับเฮาส์ toxic ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ แม้ว่าแก๊งคลับเฮาส์กลุ่มนี้จะรับรู้ว่าเป็นดราม่าใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าบางคนยังไม่สำนึก ไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษ พร้อมบ้วยไปยังคนอีสานว่าถ้าไม่เกิดมาให้ด่า คงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น ต้องไปโทษพ่อแม่ของคนอีสานสิ คนอีสานเกิดมาให้คนอื่นบูลลี่อยู่แล้ว ขนาดหนุ่มกรรชัยยังทนตรรกะของแก๊งคลับเฮาส์กลุ่มนี้ไม่ไหว ขอท้าให้มาออกรายการโหนกระแส พร้อมลั่นอย่าเก่งแต่ปาก โดยหนุ่มกรรชัยกล่าวว่า เห็นว่าอยากมาออกรายการโหนกระแส ยินดีนะครับ รออยู่นะฮะ อย่าเก่งแต่ปากนะครับ มาเลย บอกจะมาก็มาดิ ผมรออยู่นะฮะ จะได้ชี้แจงไปว่าคุณไปด่าคนอีสานเขาทำไม คุณโตมาแบบไหน ผมก็อยากรู้ มานะครับ รออยู่นะฮะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ